ที่ของเรา เราทำตรงนี้ก็ขอให้คุณโยมนั้นนะประสบแต่ความสำเร็จเนาะ แต่สิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้คือ เราทำเพื่อคนที่เรารักคือใคร บุตรธิดาลูกหลานบิดามารดานะ เพื่อที่จะเลี้ยงชีพของตัวเอง เลี้ยงชีพก็คือเลี้ยงสภาวะร่างกายตัวนี้ให้ตั้งอยู่ คงมั่น มั่นคง มั่นคงก็คือหนึ่ง ไม่มีอะไรบ้าง อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ มื้อนี้เนี่ยผู้ใดบางคนเขาอาจจะเสี่ยงโชคเด้อ วันนี้วันที่ 1 วันที่ 1 อาจจะเสี่ยงโชค โอ้ย มักตัวนั้น มักตัวนี้ ใช่ไหมคุณโยม มื้อคืนข้อยฝันว่าข้อยได้ตัวนี้ มื้อคืนข้อยฝันว่าได้ตัวนั้น ซื้อออกมาสุยปุด เห็นบ่ นั่นแหละคุณโยม นะ ใช่ไหมล่ะ เพราะอะไร คิดว่าการที่จะมีเงินมาก จะทำให้ความสุข มีความสุขทุกอย่าง ไม่ใช่นะคุณโยม ความสุขที่แท้จริงคือความสุขทางใจนะ ความสุขทางร่างกายคือเราเลี้ยงสภาวะไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เพียงแค่นั้นแหละ ว่าผู้ใดสิเถียง ลองเบิ่งเด้อ <laughs> นี่จังทุกคนบ่สบาย ไปไสแหละ ไปหาหมอหาหมอนะ ใช่ไหมคุณโยม แต่สมัยก่อนนั้นน่ะ เรานั้นน่ะ ไม่มีโรงพยาบาล เราไปไหนนะ บางคนเขาเชื่อในเรื่องภูตผีปีศาจ ก็ว่าผีเข้า อย่างนั้นอย่างนี้บ้าง จริงๆ แล้วนั่นนะคุณโยมนะ มันขึ้นอยู่กับความเชื่อในส่วนนั้นนะ เชื่อว่าผีเข้านะ จริงๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ ถ้างั้นพระพุทธเจ้าท่านคงไม่ออกผนวช ออกบวชนะ ให้คุณโยม แล้วท่านไปเล็งเห็นนี่เนี่ย ถึงพระเจ้าสุทโธทนะถึงไม่อยากให้บุตรชาย พระเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ในพุทธประวัติ ออกประพาสนอกเมืองไง ท่านกลัวที่จะมาเห็นความเกิด ความเจ็บ ความแก่ แล้วก็ความตาย ตามคำทำนายของโหราศาสตร์ โหรหลวง นี่แหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ท่านออกมาประพาสนอกเมือง ท่านเห็นในสิ่งนี้ ท่านก็รู้สึกสลดใจ นะเหมือนที่เราเจอเนี่ยณตอนนี้ นะข่าวเรื่องแผ่นดินไหวประเทศเราไม่เคยเกิดมันก็เกิด ทำให้เรารู้สึก เสียใจกับ ครอบครัวผู้ที่ ได้รับผลกรรม ของเขาเรียกว่าอะไรนะผลไม่ใช่ผลกรรมนั้นนะคือผลของ มันจะเป็นมันเรียกอะไรก็ไม่รู้นะแผ่นดินไหว นั่นแหละ เขาเรียกว่าเป็นภัยธรรมชาติเนี่ย ผลของภัยธรรมชาติเนี่ย ซึ่งมันเกิดโดยที่ว่าเราไม่รู้ ไม่ใช่เป็นกรรมของการกระทำของเรานะแต่ มันเป็นผลของธรรมชาติที่เกิดขึ้น ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัว ผู้ที่ได้รับ ผลจากภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวที่ ในเมืองไทยด้วยเนาะนั่นแหละก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับวันนี้ แล้วก็ต้องขอยุติการ live stream ไว้เพียงนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมแม่บุญเพ็งคุณโยมไมค์แล้วก็คุณโยมน้องโบแม่คิดคุณโยมพ่อใบบุญเนาะที่ ได้ มีความกรุณาเมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุนช่องทางเรา วัดของเราอยู่ที่ วัดโสพลธรรมรามบ้านโนนงามตำบลนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นทางหลวงหมายเลข201หน้าค่ายรอ8002มหาศักดิ์ดีพลเสพ search ขึ้นปุ๊บเจอปั๊บทันทีอ่ะ ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวนะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติเงินทองใช้ไม่ขาดมือสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนทุกครอบครัวทั่วโลกตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ เจริญสุขเจริญพร